สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ tcl 20R 5G นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะแต่แถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพจอเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างต่ำที่สุด สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ นะคะ ต่อไป ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ เรามาดูที่ทัชสกรีนหน้าจอกันบ้างนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ย ทัชสกรีนเป็นยังไงนะคะ อันนี้วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชไม่ได้มันจะไม่มีสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่มีดีพิเซล นะคะ สีจอไม่เพี้ยนนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจอของ tcl 20R 5G นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ